อ่า จริง ๆ แล้วเนี่ย การอัดไว้เนี่ยมันก็ ก็ดีเหมือนกันนะคือเป็นการแสดงเจตนาของเรา คือเมื่อเราผ่านไปถึงช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราจะได้ย้อนมาดูว่าเออในประเทศเราเนี่ยในในยุคสมัยอนาคตเนี่ย มันนานไปหรือยังการพัฒนามันถึงจะไปถึงนะ อย่างตอนนี้เราต้องมาคุยกันเรื่องเวกเตอร์ ซึ่งเวกเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งเลยนะ ที่มันค่อนข้างมีปัญหามาก มากจริง ๆ ทั้งในแง่ของการเรียงลำดับ การการเรียนนะ วิเคราะห์ลงไปในระดับหลักสูตรเนี่ย มีปัญหาจริงๆนะคือเรารู้จักความเป็นเวกเตอร์ หรือปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณสเกลาร์เนี่ยตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นถูกไหมแต่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยเขาคาดหวังเพียงแต่ว่าให้เรารู้ว่ามันจำแนกกันได้ คือให้เรารู้ว่าปริมาณสเกลาร์เนี่ยเป็นปริมาณที่เป็นเป็นตัวเลขเป็นพหุคูณอย่างเดียว ในขณะที่ปริมาณเวกเตอร์เนี่ยต้องการทิศทาง เช่นแรงผลักอย่างเงี้ยนะ F เนี่ยเป็นเวกเตอร์ คือเรารู้แค่นี้ ทีนี้พอมาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในวิชาคณิตศาสตร์เอาวิชาคณิตศาสตร์ก่อนเนี่ย เรายังไม่เรียนเวกเตอร์เลยอ่ะ เรายังไม่เรียนเวกเตอร์เลยนะ แต่มันมีเครื่องมือหนึ่งซึ่งเราไปใช้ในเวกเตอร์ด้วย ก็คือตอนที่เราเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะในในเรื่องที่เป็นเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ย การหาระยะทางระหว่างจุดไปจุดเนี่ย จุดไปเส้นเนี่ย ใช้แบบเนี้ยนะหรือว่าใช้สูตรที่เรารู้ว่าเป็น square root เอ่อ x กำลังสองบวก y กำลังสองอะไรทำนองนั้นน่ะนะวิธีการหาแบบนั้นหรือว่าไอ้เจ้า x นี่มันก็คือ x สองลบ x หนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวก y สองลบ y หนึ่งเนี่ย วิธีการทำนองนั้น ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาเรื่องเวกเตอร์ แต่ทีนี้การเรียงลำดับอีก เราเปิดมาโดยส่วนใหญ่โดยประเพณีโดย traditional ของการเรียนฟิสิกส์เขาก็จะเดินคำอธิบายโดยเริ่มจากเรียนเรื่องอะไร เรียนเรื่องคำอุปสรรค เรียนเรื่องการเปลี่ยนหน่วยใช่ไหมแล้วก็มาเรียนเรื่องเวกเตอร์ คือมามามา intro เรื่องเวกเตอร์ก่อน แล้วพอมา intro เรื่องเวกเตอร์แล้วเนี่ย ก็ตัดช่วงตัดช่วงไป ตัดช่วงแล้วก็ไปพูดถึงการเคลื่อนที่หนึ่งมิติ แล้วก็ค่อยมาเจอกันอีกที่การใช้กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนึกออกไหมนี่คือต้องเห็นภาพรวมอย่างนี้ก่อนนะ เพราะนั้นเวกเตอร์ก็จะ drop ลงไปอีก drop ลงไปอีก แต่จริงๆแล้วนะจริงๆของจริงๆก็คือเวกเตอร์มันใช้ถ้าเราเอาไปอธิบายการเคลื่อนที่เนี่ยในระดับที่สูงกว่าหนึ่งมิติ พูดง่ายๆเราเลยจะเห็นเลยนะว่าถ้าเราไปเรียนเนี่ยในฟิสิกส์ในระดับเบื้องต้นเนี่ยนะเราเรียนเอ่อเวกเตอร์แล้วเรียนเวกเตอร์ทำยังไงเนี่ยหลายคนอาจจะน่าจะตั้งข้อสงสัยกันได้นะว่าพอคุณตั้งพอคุณเรียนเวกเตอร์ตรงเนี้ยแล้วหลังจากนั้นคุณตัดไปเรียนการเคลื่อนที่หนึ่งมิติคุณไปเรียนเครื่องเคาะสัญญาณคุณไปเรียนอะไรไปไปอยู่ตรงนั้นอีกสักพักใหญ่ๆเลยซึ่งมันยังไม่ได้เกี่ยวกับเวกเตอร์แถมในระหว่างนั้นคุณยังต้องไปเรียนกราฟการเคลื่อนที่นะซึ่งเป็น coordinate x y แต่ coordinate เนี้ยไม่ได้มุ่งหมายที่จะนำเสนอข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องกับเวกเตอร์ซะอีกนั่นนะคือสิ่งที่เกิดขึ้นต้องรู้ตรงนี้คือรู้เพื่อที่เราจะหาเจอไงว่ามันมันหายไปไหนแล้วมันต้องเติมอะไรเข้าไปอีกโอเคพอจบจบนะจบนี่นะบอกแล้วนะว่าเวกเตอร์เนี่ยมันใช้อธิบายได้ดีเมื่ออธิบายสองมิติขึ้นไปก็อีกอ่ะพอจะอธิบายสองมิติเราไปอธิบายสองมิติในการเคลื่อนที่แบบ projectile มีรูปแบบคล้ายๆกับว่าเป็นสองมิติผู้ต้องใช้คำนี้นะก็คือเป็นการเคลื่อนที่ใน coordinate x y อ่ะคือคุณต้องแยกแกน y กับแกน x ใช่ไหมคุณต้องแยกให้เรียบร้อยแล้วว่ามันมีปริมาณที่แตกต่างกันมันมี เอส เอ็กซ์ มันมี เอส วาย การหาเนี่ยจะเริ่มใกล้เคียงกับความเป็นเวกเตอร์ขึ้นมาละแต่ก็ยังไม่ได้ใช้เวกเตอร์คุณไปใช้จริงๆจังๆในกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันที่เรียนถัดจากเรื่อง projectile ไปเนี้ยประมาณนั้นนะประมาณนั้นแน่นอนนะมันอาจจะมีเบี้ยใบ้รายทางใช้แต่มันไม่ได้ใช้เป็นทางการไม่ได้นิยามอย่างชัดเจนอ่านี้จบฟิสิกส์ทีนี้กลับมาที่โลกของคณิตศาสตร์นะพอคุณพูดกันถึงโลกคณิตศาสตร์เนี่ยคณิตศาสตร์เรายังไม่ได้เรียนเลยเราเริ่มต้นโดยการเรียนเซตฮะเรียนเอ่อ logic เรียนจำนวนจริงคู่ขนานกันไปคุณอาจจะเรียนฟังก์ชันเรียนอะไรตามแต่แต่แน่ๆล่ะคุณไม่ได้เรียนเวกเตอร์คุณไปดูหนังสือก็ได้ถ้าไปดูหนังสือของสสวทเนี่ยเอ่อเวกเตอร์ม ห้าเล่มหนึ่งนะนะของสสวทเนี่ยนะก่อนจะเรียนเวกเตอร์คุณต้องเรียนตรีโกณก่อนอ่าก่อนเรียนเวกเตอร์เลยเนี่ยคุณต้องเรียนตรีโกณก่อนและในเมื่อคุณต้องเรียนตรีโกณคุณก็จะต้องเรียนอีกเอ่อมีตรีโกณแล้วก็มีน่าน่าจะเป็นเมทริกซ์เรียนตรีโกณแล้วก็เรียนเมทริกซ์แล้วถึงมาเรียนเวกเตอร์โอเคไหมเรียนตรีโกณเรียนเมทริกซ์ก็ถึงมาเรียนเวกเตอร์เพราะฉะนั้นเวกเตอร์เนี่ยเป็นเป็นหน่วยที่สามมั้งของหนังสือเล่มนั้นไม่ไม่ได้มีอยู่ในมือนะแต่เป็นหน่วยที่สามก็ดูเอาเองเถอะว่าก่อนจะไปถึงเวกเตอร์อ่ะมันเรียนอะไรบ้างอ่ะในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเรียนเยอะนะก่อนจะไปถึงเวกเตอร์เนี่ยเนาะแต่เวลาฟิสิกส์เราเอามาใช้ย้อนกลับมาที่ฟิสิกส์นะเวลาที่ฟิสิกส์เราเอามาใช้เนี่ยเรามองเวกเตอร์นั้นน่ะเสมือนหนึ่งว่าเราเรียนม ห้าเล่มหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว เราเราเสมือนว่าเรามองงั้นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วความเข้าใจที่เป็น concept ที่มันจะนำไปสู่การเข้าใจฟิสิกส์ในส่วนที่เป็นเวกเตอร์ได้ในการนิยามเนี่ย มันก็อยู่ตรง อี มห้าเล่มหนึ่งนี่เองที่เป็นเนื้อหาของคณิตศาสตร์ ขยับไปอีกหนึ่ง step คุณยังต้องรู้เรื่องอะไร derivative ที่เราเรียนไปแล้ว derivative เนี่ย ถ้าเรียงลำดับนี่ยิ่งแล้วใหญ่ derivative อย่างน้อยก็ต้องมหกเทอมหนึ่งมหกเทอมหนึ่งเทอมสองเนี่ย หรืออย่างน้อยมห้าเทอมสองก็อยู่วิ่งวิ่งอยู่ราวๆเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจเรื่องลิมิตก่อน พอเข้าใจเรื่องลิมิตคุณมาเข้าใจเรื่อง derivative แต่โอเคละไอการที่เราพูดกันอย่างง่ายๆว่า derivative มันคือการลดกำลังลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นเทคนิคให้ให้เรียนแบบทำตามเนี่ยมันใช่ แต่เราไม่เข้าใจเลยว่าทำไม เข้าใจได้ยาก เราก็ต้องพอตกราฟก่อน ถูกไหม ซึ่งไอ้กราฟที่พอตเนี่ยก็ยังไม่ได้สัมพันธ์กับเวกเตอร์ซะอีก โอเค ที่พูดมาเนี่ยนะ น่าจะเห็นละ ใครที่ว่า เอ่อ เหมือนกับว่าเราเราก็จะให้เป็นประโยชน์คนอื่นใช่ไหม คือใครที่ว่าอาจจะเห็นอันเนี้ย เห็นการการอัดเนี้ยได้ เพราะอันนี้ก็ตั้งใจที่จะวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เผยแพร่ด้วยเนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่า เอ่อ มันยังไงกันเนี่ย มัน มัน มันจะหาจุดที่ทำให้ เอ่อ ความฝันที่บอกว่านักเรียนสายวิทย์คณิตศาสตร์เนี่ย จะมีประสิทธิภาพในการเรียนใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทั้งประเทศรวมกันเนี่ย เป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะอะไร ความรู้มันไม่ปะติดปะต่อซะเลยอ่ะ ความรู้ไม่ปะติดปะต่อซะเลย คนที่ทำได้ครึ่งหนึ่งก็คือคนที่เรียนแบบเก่ง คนที่ปรับตัวเอาตัวรอดเก่ง การที่คนที่เขาเอาตัวรอดเก่งเนี่ย ปรับตัวเก่งเรียนแบบเก่ง เอ่อ ขยันเนี่ย มันไม่ได้แปลเลยว่าเขาจะมีความคิดสร้างสรรค์ในเชิงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไม่ได้แปลว่าเขาจะมี sense ที่เป็น mathematical sense เป็น เอ่อ physics sense ไม่มี ไม่ ไม่ได้แปล แปลว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดเหตุขึ้นมานี่ขอย้อนกลับมาที่ความเป็นจริงอีกรอบเนี่ยพอเกิดเหตุขึ้นมามันก็พังนี่ฮะ พังเลย เกิดเหตุขึ้นมาพัง เพราะอะไร เพราะเราไม่มีตรงนี้ไง เรามีแต่การเรียนแบบตามคู่มือ มีแต่การแก้ปัญหาตาม ตามแพทเทิร์น และพอความคิดอย่างนี้มันเข้าไปอยู่ในสังคมไม่มากพอเนี่ย จบเลย ก็มีแต่ conspiracy ไปหมดเลย ไม่มี logic แล้วแต่ก่อนการไม่มี logic มันก็ มันก็ไม่ได้ทำร้ายเรานะ การไม่มี logic ไม่ได้ทำร้ายเรา แต่พอน้ำท่วมใหญ่ ปี ห้าสี่ น้ำท่วมใหญ่ เราได้เห็นแล้วนะฮะว่าการไม่มี logic ทำร้ายเราฮะ การคำนวณอะไรผิดพลาดเนี่ย คำนวณบ้าๆบอๆเนี่ยทำร้ายเรา ณ เวลานี้น้ำในเขื่อนเนี่ยขาดเยอะเลย อีการไม่รู้จักคำนวณเนี่ย ไม่ใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์ ไม่ใช้วิธีการคำนายล่วงหน้าอย่างเก่งกาจโดยใช้เทคนิคเนี่ยทำร้ายเราเห็นไหม มาตอนนี้เรื่องโควิดอีก การคำนวณเนี่ยอาจจะใช้ Operation Research ก็ได้ ใช้หลายเรื่องก็ได้ ก็ทำร้ายเรา เราเราต้องตระหนักได้แล้วว่าไอ้การที่เราต้องคิดเรื่องนี้ให้มันมากกว่าการเรียนแบบ pattern ของโจทย์เนี่ย มันมันต้องคิดได้แล้ว แล้วการคิดมันก็ย้อนกลับไปว่าแล้วมันเรียนกันมายังไงล่ะ ก็ก็ได้เปิดแผลให้เห็นแล้วว่าเวลาพูดเนี่ยคณิตพูดทีนึงฟิสิกส์พูดทีนึงแค่นี้ก็จบแล้ว คุณไม่ร้องเพลงไปในทางเดียวกันเนี่ย นะเด็กที่จะต้องร้องเพลงไปในทางเดียวกันได้คือเด็กที่เก่ง เรียนมาแล้วกวดวิชามาตั้งแต่ในบ้าน ไม่ต้องไปนั่งเรียนกวดวิชากับเขานะกวดวิชาไปนั่งเรียนออนไลน์ไม่ต้องเรียนแล้ว กวดมาตั้งแต่ในบ้านเรียนมาตั้งแต่ปหนึ่งเงี้ยมี นะคนเหล่านี้ก็คือกลุ่มคนที่เขามีความพร้อม ซึ่งมันไม่ถูกนะความพร้อมของพวกเขาในมุมหนึ่งก็คือความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่เกิดขึ้น ที่นั่งในมหาวิทยาลัยดีๆก็ถูกจองให้พวกเขาเหล่านั้นเผลอๆเขาเหล่านั้นไปต่างประเทศหมดแล้วอีก ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะนั้นนี่คือปัญหาที่ที่ต้องคุยกันเอาล่ะ เมื่อเป็นอย่างนี้ เราก็บอกว่าอ่ะการวิจารณ์อย่างเงี้ยมันมันก็ถ้าอยากจะไปต่อเราทำยังไงเอออยากจะไปต่อทำยังไง เราก็เลยบอกว่าเอออยากจะไปต่อเราก็ต้องมายอมรับว่าถ้าเราจะเรียนเวกเตอร์เนี่ยนะให้มัน ให้มันไปกันได้ เราก็จะต้อง เอ่อเรียนไปตัดไปเรียนเลขก็พูดง่ายๆอ่าก็ต้องตัดไปเรียนเลขนะ พอเราตัดไปเรียนเลข ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องมาเซตก่อนว่าในการพิจารณาความเป็นเวกเตอร์ นะคิดซะตั้งแต่แรกว่าเวกเตอร์เป็นปริมาณเวกเตอร์เวกเตอร์ไม่ใช่ปริมาณสเกลาร์คิดอย่างนี้แต่แรกเลย mindset เราต้องนำไปสู่เรื่องนี้เลยว่าเรากำลังเรียนโลกอีกโลกหนึ่ง ที่มันใช้สัญลักษณ์ ใช้การดำเนินการก็คือตัวดำเนินการบวกลบคูณหารทั้งหลายเนี่ยร่วมกันกับโลกสเกลาร์ แต่มันเป็นโลกของเวกเตอร์ จะดีที่สุด คิดอย่างนี้จะดีที่สุด อย่าเอาไปปนกันเป็นอันขาด เพราะฉะนั้น มันจะปนกันได้ก็ต่อเมื่อ เป็นเคสที่เอาปริมาณสเกลาร์ไปคูณเวกเตอร์คือเป็นเคสที่สามารถแจกแจงได้เลยอย่างเงี้ยปนกันได้คือมันระบุชัด ว่ามันเป็นยังไงเอาตัวเลขไปคูณเวกเตอร์เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราพูดถึงเวกเตอร์นะ เวกเตอร์มีพฤติกรรมที่แตกต่างนะครับมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากสเกลาร์ชัดเจน ขอยกตัวอย่างอีกทีนึงก็คือเอ่อถ้าเรามีเวกเตอร์ u v w คลาสสิกนะเวกเตอร์ u v w เนี่ย จะคิดเล่นๆในทางฟิสิกส์ก็ได้ว่า u มันก็คืออะไรความเร็วต้น v คือความเร็วปลายก็แล้วแต่จะคิดนะ w ก็เป็นโอเมก้าก็ได้แล้วแต่อย่างเงี้ย แต่ก็ว่าเวกเตอร์ u v w เนี่ย หากว่าเรามาเขียนแบบที่เราคุ้นเคยเขียนเหมือนในโลกสเกลาร์นะ เราบอกว่าฟังดีๆนะ เวกเตอร์ u เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v เท่ากับ เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ w แล้วเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ w หรือไม่ ใช่ไหมเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ w แล้วเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ w หรือไม่ ถ้าเป็นในโลกของสเกลานะในโลกของสเกลาคุณมีเวกเตอร์ u คูณทั้งสองข้าง คุณมีเวกเตอร์ u คูณทั้งสองข้าง โดยทั่วไปมันก็อาจจะน่าจะสรุปได้บ้างนะ ว่ามันน่าจะจริง เราอาจจะเกิดความรู้สึกอย่างนั้นในโลกของสเกลาแต่ควรเข้าใจให้ชัดในทางเวกเตอร์เลยว่าเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v เนี่ยแม้ว่าเราตั้งเงื่อนไขว่าถ้าเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ w แล้วเนี่ยเวกเตอร์ v เนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากับเวกเตอร์ w นะฮะจุดนี้แหละเป็นจุดที่เขาชอบไปถามกัน เพราะมันเป็นจุดที่ล้อล้อความรู้สึกเรา เขาเรียกเป็นจุดที่รบกวนความรู้สึกเรา แล้วทีนี้ไปต่อนี่วางพื้นฐานเวกเตอร์นะไปต่อแล้วว่าโอเคนี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นแล้วว่ามันไม่เหมือนกันนะไปต่อเนี่ยเราต้องคิดอีกอีกคำหนึ่งศูนย์กับเวกเตอร์ศูนย์เออมาละศูนย์กับเวกเตอร์ศูนย์คือกันไหมอ่าศูนย์กับเวกเตอร์ศูนย์คือกันไหมเขาบอกว่าถ้าครูพูดอย่างนี้มันก็ไม่คือกันแล้วแต่จริงๆมันคือ concept นะเรากล่าวได้เลยว่าเวกเตอร์ศูนย์เนี่ยไม่ใช่ศูนย์นะกล่าวได้นะฮะเวกเตอร์ศูนย์เนี่ยไม่ใช่ศูนย์นะเพราะนั้นเราจะต้องมีความเข้าใจอย่างนี้แหละที่ค่อยๆสะสมตัวนี้เข้าไปที่มันแตกต่างกันดังนั้นการพูดว่าเวกเตอร์ศูนย์กับศูนย์เนี่ยมันไม่เหมือนกันเนี่ยถูกแล้วนะแล้วเราก็ต้องสะสมความเข้าใจนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้เรารู้ว่ามันต่างกันเพราะอะไรเพราะว่าเวกเตอร์ศูนย์เนี่ยเป็นเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็นศูนย์เวกเตอร์ศูนย์นะคือเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็นศูนย์มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดใน coordinate เนี่ยหรืออาจจะสามในสามมิติก็ได้เนี่ยแบบเดียวกันแต่ในขณะที่ศูนย์เนี่ยเป็นสเกลาร์คนละโลกกันเห็นไหมเราต้องชัดอย่างเงี้ยเราถึงจะมีความสามารถในการแยกแยะนะครับมีความสามารถในการแยกแยะคำนี้สำคัญมากคำว่าแยกแยะเนี่ยนะการที่เราจะเข้าใจมันได้ดีโดยไม่ได้เรียนแบบเนี่ยแปลว่าเราต้องแยกแยะเอานะพอเราแยกแยะได้เราถึงจะไปต่อได้นะอ่ะทีนี้พูดอีกว่าในโลกที่เป็นเวกเตอร์ในโลกที่เป็นเวกเตอร์ในทางฟิสิกส์เขาไม่ได้บอกไงในทางฟิสิกส์เบื้องต้นเนี่ยเวลาเราเรียนเวกเตอร์เขาไม่ได้บอกเขาก็ลากเวกเตอร์ขึ้นมาบอกว่าถ้าเรามีจุดเริ่มต้นที่ A แล้วเราก็ลากไปไหนก็ได้แล้วก็ไปจุดที่เราหยุดปากกาเนี่ยเป็น B เรากล่าวว่าถ้าเราสนใจทิศทาง A B ที่ว่านี้ มันก็จะเป็นเวกเตอร์ A B ขึ้นมาถูกไหมอันนี้คือคือเราพูดแบบฟิสิกส์โดยทั่วไป แล้วเราก็เริ่มศึกษาจากตรงนี้เราก็ตั้งชื่อ E ส่วนของเส้นตรง เอ บี หรือเวกเตอร์ เอ บี เนี่ยให้เป็นตัวสัญลักษณ์ตัวเดียวเช่นไปเป็น x เนี่ยคลาสสิกมากเป็นเป็น x ไปเป็น y อย่างนี้ นะ แต่แต่แต่หากเราจะเอาไอ้เวกเตอร์ที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยไปอธิบายการเคลื่อนที่จริงๆหรือว่าไปเชื่อมโยงกับการศึกษาฟิสิกส์ในระดับมหาวิทยาลัย คุณต้องรู้นะว่าเวกเตอร์เนี้ยมันยืนยืนอยู่บน coordinate หรือเราจะเรียกว่าสองมิติก็ได้ นะหรือและและจริงๆแล้วที่เขาต้องการเนี่ย มันคือสามมิติเพราะนั้นเวลาเราพูดเราจะพูดว่ามันคือเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากสองมิติ ไอตอนที่เราคุยกันเนี่ย เป็นแค่ x y นะเป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากสองมิติ ในขณะที่อีกโลกหนึ่งก็เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉากสามมิติ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ u ที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นเวกเตอร์ u ที่สามารถเขียนเป็น ในรูปของ เอ ไอ บวก j เอ ไอ บวก j มาแล้ว นี่ก็คือการนิยามกำกับลงไปถูกไหมซึ่งการนิยามกำกับตรงนี้ถ้าครูพูดว่าเวกเตอร์ u เท่ากับ เอ หนึ่ง เจ บวกเอ่อ โทษ เอ หนึ่ง ไอ นะเวกเตอร์ u เท่ากับ เอ หนึ่ง ไอ แล้วก็บวกกับ เอ สอง เจ นะเวกเตอร์ u เท่ากับ เอ หนึ่ง ไอ บวก เอ สอง เจ เนี่ย นี่คือมุมมองใหม่ เพราะปกติเวลาเราเข้าใจเราก็จะเข้าใจเวกเตอร์ u เท่ากับอะไร คือเราไปมองขนาด แต่จริงๆเราเราต้องมองแล้วเวกเตอร์เนี่ยมันสามารถแสดงรูปในแง่นี้ได้คือ เวกเตอร์ u เท่ากับ เอ หนึ่ง ไอ บวก เอ สอง เจ นะ แล้วไอ้การที่มันเขียนในรูป a j อะไรได้เนี่ย เราเรียนเอ่อเมทริกซ์มาเรารู้เลยว่าเป็นไง เราสามารถเขียนไอ้สองมิตินี้ของเวกเตอร์นี้ให้อยู่ในรูปของอะไร ไอ้กรอบเนี้ยแล้วก็เป็น เอ บี ใช่ไหมเป็นเป็นวงเล็บเหลี่ยมเนี่ยแล้วก็เขียน เอ บี นี่คือเขียนอยู่ในหน้าตาของเมทริกซ์แล้ว มันจึงเป็นเหตุผลไงว่าเรียนทำไม มันเป็นเหตุผลเลยนะว่าคุณเรียนเมทริกซ์ก่อนเรียนเวกเตอร์ทำไมในทางคณิตศาสตร์ เนี่ยเหตุผลที่หนึ่ง และอีกเหตุผลหนึ่งคือคุณเรียนเอ่อคุณเรียนตรีโกณมิติก่อนหน้าทำไม เหตุผลก็เพราะว่าคุณจะต้องมีการมาแตกแรงมีการมาแปลงพิกัดมีการมาทำอะไรต่อมีอะไรในนี้ ในเรื่องเวกเตอร์ไงคุณเลยต้องเรียนตรีโกณมิติก่อน เนี่ยมาเป็นเหตุเป็นผลกันแต่ทีนี้พอเราจะเอาดึงไปใช้ในฟิสิกส์เนี่ย เราได้เราได้เปลี่ยนความคิดตรงนี้หรือยังไงถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนความคิดตรงนี้เสียตั้งแต่แรกเราคิดว่ามันเป็นโลกใบเดิมเพราะมันมีสัญลักษณ์อันเดิมใช่ไหมตัวเลขก็ใช้ตัวเลขโรมันใช้ตัวพยัญชนะโรมันเหมือนเดิม โดยโดยสายตาที่เรามองเนี่ยมันไม่ต่างจากเดิมเลย U ก็คือ U ที่เรารู้จัก U umbrella ร่มอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้พูดนะเน้นย้ำตรงเนี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย เดี๋ยวก็หลุด คือจริงๆหลังๆเนี่ยมันมันก็พูดกันได้เลยอะว่ามันหลุดง่าย หลุดง่ายเพราะอะไรจำนวนนักศึกษานักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยรวมถึงตัวเราเองด้วยเนี่ยที่ประสบความสำเร็จในการเรียนเนี่ยเราเป็นประชากรส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นู่นแหละที่ว่าตกฟิสิกส์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรายังอยู่ในข้องเดียวกัน <laughs> อยู่ในกระบะเดียวกันเนี่ยมันไม่มีใครดีใครเด่นไปกว่าใครหรอกในเรื่องการทำความเข้าใจ ก็ไม่มีใครดีใครเด่นไปกว่าใครในเรื่องการอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ เพราะฉะนั้นมันยังไม่ใช่ขั้นตอนของการประเมินค่าว่าอะไรดีไม่ดี แต่มันเป็นขั้นตอนของการผลิตเข้าไปนะเป็นขั้นตอนของการผลิตซ้ำให้มากขึ้นก่อน เป็นขั้นตอนของการสร้างคำอธิบายที่มันหลากหลายเสียก่อน เมื่องั้นเนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่มีคุณภาพให้ตัดสิน ก็เหมือนที่คุยกันเนี่ยว่าเอ่อพอเราเรียนไปสูงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตายแล้วหาหนังสือให้ไม่ได้เลย หาหนังสือภาษาไทยให้ยากมาก หนังสือภาษาไทยที่หาให้ก็คือใครๆก็รู้ว่าเราอ่านหนังสือภาษาไทยเพื่อทดแทนความไม่รู้ภาษาอังกฤษของเราเท่านั้นน่ะนะเพราะนั้นนักนักเรียนที่เรียนฟิสิกส์หนึ่งทั้งหลายเนี่ยเขาเขาใช้หนังสือภาษาไทยแบบจำเป็นต้องใช้อ่ะคือยังไงก็ต้องซื้อเพราะเอามาอ้างอิง แต่จริงๆแล้วเขาเหล่านั้นใช้เพราะมันทดแทนความไม่รู้ภาษาอังกฤษเขาหรือความที่เขาไม่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษไม่คล่องภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเราโดดออกไปสู่โลกภาษาอังกฤษได้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีหนังสือให้เราเลือกมากมายเลย แต่มันก็ต้องไปดูอีกว่าคำอธิบายที่เป็นภาษาอังกฤษเหล่านั้นเนี่ยมันมันสอดคล้องกับมโนทัศน์ concept ของเราหรือเปล่าแล้วเรื่องนี้เราไม่เราไม่ได้พูดกันไง พอเราไม่ได้พูดกันก็ทำให้เวลาไปวัดผลขึ้นมาก็ตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตกแล้วก็ไม่เห็นมีใครพูดอะไรมันก็เนื่องมาจากตรงนี้แหละว่า input มันไม่มีแล้วจะให้ output มันออกมาจากตรงไหนนะฮะโอเค นี่ก็เป็นเริ่มต้นนะ ทีนี้เราบอกแล้วว่าเอ่อเวกเตอร์ u หรืออะไรเนี้ยมันสามารถเขียนแทนในรูปเมทริกซ์ได้ แล้วมันก็มีความจำเป็นในบางครั้งที่เราต้องเขียนในรูปนั้นนะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้เวกเตอร์ u เนี่ยมันเป็นเวกเตอร์ที่สามารถปรากฏตัวนะในรูปของสมการได้ใช่ไหมเวกเตอร์ u มันเป็นสามารถปรากฏตัวในรูปของสมการได้ ข้อควรรู้ตรงนี้ก็เลยเป็นข้อควรรู้สำคัญขึ้นมานะทีนี้ในในทางปฏิบัติ เราก็จะเห็นว่าแรงเอาแรงที่มันเกิดโดยอัตโนมัติก่อนนะก็คือแรงแรง G G มันเกิดอัตโนมัติและ G ก็เป็นเวกเตอร์ด้วยถูกไหม G เป็นอัตโนมัติและ G เป็นเวกเตอร์ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะอธิบายไอ้ G ที่ว่านี้ให้มันอยู่ในรูปแบบที่เรารู้จักได้สิ เราเราก็จะมีคำถามขึ้นมาว่า เราก็จะสามารถอธิบาย G เนี่ยให้อยู่ในรูปแบบที่เรารู้จักได้คำตอบคือมันก็ได้นะอ่าแต่ว่าเป็นไงแต่มันมันแล้วแต่มันต้องดูกันอีกทีว่าใช่หรือเปล่าตรงนี้สำคัญอ่าอ่าโอเคเอาแล้วแล้วเมื่อเราให้มาแบบเนี้ยนะเมื่อเรากำหนดแบบเนี้ยในในระบบพิกัดฉากเนี่ยที่เราสามารถแทนเอ่อเวกเตอร์ u เป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ยนะในรูปเมทริกซ์เนี่ยการดำเนินการของมันมันก็เลยจะมีความซับซ้อนขึ้นเพราะว่ามันมี ไอ เจ มากำกับอยู่ใช่ไหมจุดนี้เป็นจุดที่เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอเราเสร็จตรงนี้เราก็จะต้องมาเปิดดูกันว่าไอ้การตั้ง ไอ เจ เค เนี่ยมันยังไงนะเอ่อการตั้ง I จะ ไอ เจ เค ยังไงเพราะการตั้ง ไอ เจ เค เนี่ยมันใช้ความรู้เมทริกซ์แล้วถ้าคุณใช้ความรู้ทั่วไปเนี่ยก็ก็ไปไม่ได้ก็คือไปไม่ก็คือผลก็คืออ่านแล้วไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อ่านแล้วไม่รู้เรื่องเลยว่าไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มันเขียนอะไรนะเพราะฉะนั้นมันมันก็เลยต้องมานั่งพิจารณากันว่าตัวนี้มีมีการเชื่อมโยงนะทีนี้ขอยกตัวอย่างอันหนึ่งที่ <laughs> ที่มันแบบว่าเอออ่านแล้วเข้าใจเลยแหละว่าเราต้องมาใช้ความรู้เออไอ้เจ้าม ห้านี่ก่อนนะถึงถึงจะสามารถเชื่อมโยงกลับไปยังฟิสิกส์ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลือกโจทย์ขึ้นมายกตัวอย่างยกตัวอย่างนะไม่ใช่เฉลยนะยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆว่าเออโจทย์มันเป็นโจทย์ที่เรียกร้องให้เราเกิดความเชี่ยวชาญดังที่ว่านั้นจริงนะแล้วพอเรียกร้องให้เกิดความเชี่ยวชาญดังที่ว่าเนี่ยเราก็ต้องต้องคล้อยตามต้องคล้อยตามแล้วก็ต้องต้องหาคำนวณออกมาให้ให้ชัดเจนให้ได้เพราะตรงนี้เนี่ยเวลาเขาใช้สมการอธิบายความเร็วต่างๆก็ยังเป็นสมการที่ยังผูกพันกับเรื่องของเวกเตอร์อยู่นี่นะเดี๋ยวจะอ่านตัวอย่างให้ฟังนะตัวอย่างก็คือว่าเอ่อเอาอันนี้ละกันนักเดินป่ากลุ่มหนึ่งอันนี้มาจากสสวทนะนักเดินป่ากลุ่มหนึ่งเดินทางเข้าไปในป่าตั้งกล้องถ่ายรูปที่จุด A โดยหันกล้องถ่ายรูปไปในแนวตั้งฉากกับแกน x ตามแนวเวกเตอร์ ศูนย์ หนึ่ง นะ ศูนย์ หนึ่ง นี่เป็นภายใต้เครื่องหมาย วงเล็บเหลี่ยมนะ แล้วถ่ายรูปสิ่งมีชีวิตลึกลับได้ สิ่งมีชีวิตนั้นวิ่งผ่านหน้ากล้องจากจุด A ไปยัง B C และ D ตามลำดับ กล้องเก็บข้อมูลเชิงเวกเตอร์ได้ว่าเวกเตอร์ เอ บี คือลบสอง ห้า เวกเตอร์ บี ซี คือหก ห้า เวกเตอร์ ซี ดี คือลบสาม สาม เขาก็เลยบอกว่าถ้าต้องการถ่ายภาพสิ่งมีชีวิตดังกล่าวซึ่งหยุดนิ่งที่จุด D แล้วต้องหมุนกล้องถ่ายรูปห่างจากตำแหน่งเดิมเนี่ยไปเท่าใด อืม ถามอย่างนี้เลยนะ เพราะนั้นความคิดอย่างนี้ก็ต้องเกิดจากการคำนวณแล้วล่ะ ใช่ไหม ต้องวาดรูปออกมาแล้วก็คำนวณว่ามัน มันน่าที่จะออกไปเป็นแบบไหนนะ ตัวอย่างที่ยกมานี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าเราจำเป็นหรือเรายังขาดความรู้อีกเท่าไหร่ที่จะไปทำเวกเตอร์นะ ซึ่งก็จะเห็นเลยว่าเราน่าจะต้องมีการ intro ทั้งตรีโกณนะฮะ มีการ intro อย่างอื่นมาก่อนนะ เราถึงที่จะเรียนเวกเตอร์ได้อย่างมีความเข้าใจ นอกจากนี้เนี่ยในมุมของการอธิบายทางเมทริกซ์นะ การที่เราจะเข้าใจเรื่องในโลกของเมทริกซ์ได้ดี แล้วก็มาเข้าใจเรื่องในโลกของเวกเตอร์ได้ดี สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเข้าใจภาษาเซตในนิยามของภาษาเซตนั้น ที่บอกว่า x เนี่ยมันมันเป็นอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นก็ไอเดียตัวนี้ก็เป็นไอเดียที่เสนอไว้ให้ให้เห็นภาพว่าถ้าเราจะเข้าใจเวกเตอร์เนี่ยเราต้องรู้ปัญหาตรงนี้ก่อนนะ พอรู้ปัญหาเสร็จเรายกตัวอย่างขึ้นมา เราแค่กำหนดขึ้นมาว่าเราต้องเปลี่ยน mindset นะว่าเอ่อเวกเตอร์เนี่ยมันเป็นยังไง มันไม่เหมือนสเกลาร์นะ มันมีระบบอะไรที่ต่างออกไป ส่วนภาระในการจำ ภาระในการจำทฤษฎีบทเวกเตอร์ที่ที่ว่าเอ่อเวกเตอร์ U กับเวกเตอร์ V ทำกันแล้วเป็นยังไงเนี่ย มนุษย์เราทั้งหลายนี่มันจำได้อยู่แล้ว ไอ้อันนั้นน่ะมันจำได้ แต่ว่าไอ้การไต่ตองตรงเนี้ยเป็นจุดที่เราต้องเก็บไปคิดก่อนนะ เก็บไปคิดว่าเราจะเรียงลำดับเอ่อการรู้ของเราอย่างไร เพราะฉะนั้นณ ณ เวลาเนี้ยเราก็พอที่จะรู้แล้วล่ะว่าเวกเตอร์มันเดินตามนี้ แต่ปัญหาคือหลายคนที่ฟังตอนนี้ถ้าไม่ใช่นักศึกษาปีหนึ่งสมมุติเนี่ยก็จะขาดความรู้แน่นอนอ่ะ ไอ เจ เค เนี่ยมันเป็นความรู้ของเมทริกซ์ ถ้าเอามาปนกับเรื่องของเวกเตอร์ที่จะไปอธิบายในฟิสิกส์หนึ่งแล้วเนี่ยเป็นยังไง ก็เละเทะเลยนะฮะ <laughs> ก็ก็เกิดความเละเทะเลย ก็เกิดความไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เปิดแผลไว้ อันนี้คือเปิดเปิดแผลไว้อันหนึ่ง เพื่อเพื่อที่ทำให้มาฟังย้อนหลังแล้วเนี่ยจะได้ตรวจสอบ เพราะบางทีเราถลำลึกไปในการเรียนแบบ พอเราถลำลึกไปในการเรียนแบบ เราคิดว่าเราเข้าใจ เออเวกเตอร์มันก็แค่นี้เอง ไอ้นี่ก็แค่นั้นเอง เราลืมไปว่ามันมีงานทางคณิตศาสตร์หลายอย่าง แล้วก็มี กำแพง ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอีกหลายอย่างที่ถ้าคุณเก่งจริงขนาดนั้นแล้วก็เข้าใจง่ายอย่างนั้นคุณก็น่าจะต้องศึกษามากขึ้นกว่านี้เพื่อไป challenge มาให้ได้ นะมันมันคือเป็นเรื่องที่ พูดกันให้ชัดได้นี่คือขนาดเรารู้ในพื้นฐานทำนองนี้แต่พอเราไปดูพวกนั้นน่ะเราก็ไม่มีความคิดที่มันจะทำเขาเรียกว่าไปไปทำให้มันง่ายอ่ะนะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้อง เอามาย้อนพิจารณาบ่อยๆนะก็ ประมาณนี้ นะทีนี้ก็ในส่วนของเอ่อการอธิบาย